เป็นไงพี่น้องผมนะครับ
เยอะอยู่
สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยนะครับ
ว่าสิฟังมันละย่าน
มีแต่แบ่งแต่สะออนอะไรแม่ไปกลุ่มหาสิบเอ็ดครับบ้านหน้าดีนะครับพี่น้องมาโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับโครงการดีๆของสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยนะครับ โดยท่านสมานผู้สำรองผู้จัดการคุณากรช้อยชดนะครับโอ้ยโพดแล้ว เออ
ใบพันคือหลาย
นาโกเบิ่งเด้อเจ้าเบิ่งเด้อเนี่ยเออ
โอ
หุ่น้
มาแม่แจงเอามา
โอ้ย ส่วนลูกตัวนี้แม่ปานเงินขายผักบักพริกบักมีสี่ใบนะครับ บ้านหน้าดีครับพี่น้องโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์เนาะ นั่นดีเฮ็ดเพียงหวกว่าท่านมีขาย เนี่ย
อันนี้หวกอันนี้หวกอันนี้เงินหวก
ครับ อันนี้หวกเนาะอันนี้หวก
อันนี้หวก
โอ้โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วครับนี่แหละครับโครงการดีๆโครงการของ สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงมาเอาสู้เดือนเลยนะครับการทำงานร่วมกันเป็นทีมออกไปสามสี่หมู่บ้านนะครับเมื่อนี้สี่หมู่บ้านนะครับแต่ละทีมไป ทีมสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยใจเกินร้อยครับพี่น้อง โอ้ยแต่สวรรค์เนาะ เบิ่งเอาพี่น้องสมาชิกกลุ่มสิบเก้าครับ ท่านศรีสุขเฮาครับท่านประธานสุรพงษ์บุตรคำโชติมานับเงินเหรียญให้พี่น้องนำครับเบิ่งเนี่ยกระปุกเดียวครับ โปร่งใสขนาดเลยกระปุกข้อขาดเพิ่นน่ะได้ใส่ถุงหูหิวมานะครับกระปุกเหล้าข้อขาดมันหนักหลายนะครับได้เมื่อนะครับ เออเจ้าหน้าที่สหกรณ์อ่ะให้บริการมื้อนี้พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับออมแก้จนคนสหกรณ์ฟ้านะครับคน เงินเหรียญเพิ่นเว้ย ตัวฮอดเดือนมีนาหกหก บ่เหลือพ่อเม็ดดอกเบี้ยมึงเอาของเงินฝากพร้อมผู้แล้วของหุ้นพร้อมผู้แล้วครับพี่น้อง